พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร สิบมิลลิเมตรยาวหนึ่งเซนติเมตร ร้อยเซนติเมตรยาวเท่าหนึ่งเมตรนะ หนึ่งพันเมตรจะมีขอบเขตไกลตา ยาวหนึ่งกิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำให้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร สิบมิลลิเมตร ยาวหนึ่งเซนติเมตร ร้อยเซนติเมตรยาวเท่าหนึ่งเมตรนะ หนึ่งพันเมตรจะมีขอบเขตไกลตา ยาวหนึ่งกิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำให้ดี